ช้าไปหน่อย ลืมคำว่าคอยเลยหรือคนดี นับจากวันให้สัญญาล่วงมาไม่ถึงสี่ปีกลับมาวันนี้น้องลืมพี่แล้ว
สวัสดีเจ้าป้ากับรายการฟังสบายสไตล์พัฒนาชุมชนนะเจ้าประจำวันเสาร์ที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะเจ้าดำเนินรายการโดยน้องสาววิภารัตน์ไฝเครือนักวิชาการพัฒนาชุมชนเจ้า
ครับผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศเพื่อการพัฒนาชุมชนครับ ก็ท่านผู้ฟังครับในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานี้นะครับ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาของเราได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนนะครับกันหลายกิจกรรมนะครับก็มีกิจกรรมอย่างพ้องนั่นแหละครับน้องแจ๋วช่วยบอกพี่น้องทางบ้านจิมครับ
เจ้าเราเริ่มต้นกันที่กิจกรรมโครงการเชิดชูเกียรติผู้นำเครือข่ายพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะเจ้าเมื่อวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดและก็วันอังคารที่ยี่สิบแปดเนี่ยตั้งคณะกรรมการประกวดกิจกรรมโครงการเชิดชูเกียรติผู้นำเครือข่ายพัฒนาชุมชนดีเด่นเนี่ยนำโดยท่านเรืออากาศตรีสุวิชาแก้วมณีนะเจ้ารองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาแล้วก็ท่านณัฐิยาพรศรีสุบรรณพัฒนาการจังหวัดพะเยาซึ่งท่านเป็นเลขาเนี่ยพร้อมด้วยคณะกรรมการท่านอื่นนะเจ้าได้ลงพื้นที่นะเจ้าเพื่อตรวจและก็พิจารณาคัดเลือกกิจกรรมดีเด่นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขและกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นซึ่งประกอบไปด้วยผู้นำอชชายหญิงดีเด่นนะเจ้าแล้วก็รวมถึงกลุ่มองค์กร นำหลักสำคัญดีเด่นรวมถึงสอชตดีเด่นประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเจ้า
ครับปีนี้ก็เป็นกิจกรรมการประกวดเหมือนกับทุกๆปีเช่นเคยนะครับซึ่งจะมีการดำเนินการประกวดคัดเลือกนะครับกิจกรรมดีเด่นประเภทเครือข่ายพัฒนาชุมชนดีเด่นนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับหมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุขนะฮะ เศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขนะครับแล้วก็มีผู้นำอชชายหญิงแล้วก็กลุ่มแกนนำหลักสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้านแล้วก็ศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนดีเด่นนะครับซึ่งปีนี้นะครับรูปแบบของการดำเนินการประกวดก็แปลกจากปีก่อนๆนะครับปีนี้คือ เราได้มีคณะกรรมการคณะทำงานกลั่นกรองออกไปสำรวจในเบื้องต้นก่อนนะครับแล้วก็มาสรุปนะฮะมาสรุปให้เหลือ
เจ้า
สามกิจกรรมนะครับเพื่อที่จะมา รอบตัดสินกำหนึ่งนะครับซึ่งในช่วงสิบเจ็ด สิบแปด ที่ผ่านมานะครับก็ทางชุดใหญ่ประกอบไปด้วยท่านเรืออากาศตรีสุวิชาแก้วมณีนะฮะ พร้อมกับคณะกรรมการนะครับได้ลง ประกวดกิจกรรมนะครับโดยวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้ได้ไปตีบ้านแม่จั่วใต้หมู่ที่ห้าตำบลแม่ซุกอำเภอแม่ใจนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบแปด เอ่อก็ไปที่บ้านดอนเงินตำบลออยอำเภอปงนะครับขอโทษนะครับเสาร์เจ็ดตะกี้ไปตอนเจ้าไปแม่จัวใต้นะครับตอนบ่ายไปสันจกปกนะครับอำเภอดอกคำใต้แล้วก็สิบแปดก็ ตอนเจ้าก็จะไปตีไปตีดอนเงินนะฮะบ้านดอนเงินอำเภอออยตำบลออยอำเภอปงนะครับแล้วตอนบ่ายไปที่อำเภอเชียงคำที่บ้านสันปุเลยหมู่ที่แปดตำบลอ่างทอง จังหวัดพะเยานะครับ ซึ่งคณะกรรมการที่ออกไปตรวจในครั้งนี้นะครับก็ประกอบไปด้วยแปดท่านด้วยกันนะครับ นำโดย ท่านเรืออากาศตรีสุวิชาแก้วมณี ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นเป็นประธานนะครับท่านณัฐยพรศรีสุบรรณพนักงานจังหวัด แล้วก็พร้อมทั้งท่านหัวหน้าชาตรีที่นนท์หัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริม ท่านสวัสดิ์คำอูนะครับเป็นผู้แทนจากกศนจังหวัด ท่าน วิลาสินีใจด้วงนะครับผู้แทนจากเกษตรจังหวัดพะเยาแล้วก็ท่านจันทิพย์ยะแสง ผู้แทนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ท่านรัชนีบุญเรืองนะครับประธานชมรมผู้นำอชจังหวัดพะเยาและก็นักวิชาการคุณสาวลักษณ์ชัยเมืองครับผม
เจ้า หลังจากที่เปิ้นออกพื้นที่ไปติดตามแล้วเนาะเจ้า หลังจากนั้นเนี่ยคณะกรรมการชุดดังกล่าวเนี่ยนะเจ้าเปิ้นก็จะมาประชุมเพื่อที่จะประกาศผลผู้ที่ได้รับคัดเลือกต่อไปนะเจ้า ก็จะมีรางวัลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นระดับจังหวัดหนึ่งหมู่บ้านนะเจ้า แล้วก็ผู้นำอช ชายและก็หญิงดีเด่นอย่างละหนึ่งรางวัล แล้วก็กลุ่มองค์กรหลักสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้านเนี่ยหนึ่งกลุ่มนะเจ้า แล้วก็จะเป็นเรื่องของศูนย์ประสานงานองค์กรชุมชนระดับตำบลหรือว่าสอชตเนี่ยนะเจ้าแห่งหนึ่งแห่งเจ้า
ครับแล้วก็กิจกรรมจะมีการประชุมนะครับคณะกรรมการอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นรอบสุดท้ายนะครับซึ่งก็คาดว่าเร็วๆนี้นะฮะต้นเดือนมิถุนายนนี้นะฮะคงจะทราบผลว่าใครจะได้ที่หนึ่งนะครับชนะเลิศนะฮะ แล้วก็สำหรับหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นนี่นะครับก็จะมีโอกาส เข้ารับ โล่รางวัลพระราชทานนะครับจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับนอกจากนั้นก็จะได้รับโล่รางวัลสิงห์ทองนะครับซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนก็จะมีการจัด งานใหญ่นะฮะมอบโล่ก็ประมาณเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่จะถึงนี้นะครับ ครับท่านผู้ฟังครับ ในส่วนของความก้าวหน้านะครับเกี่ยวกับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของจังหวัดพะเยาเฮานะครับในขณะนี้ก็กำลังเข้มข้นทีเดียวนะฮะทางรัฐบาลก็นำโดยท่านนายกยิ่งรักษณ์นะครับท่านก็ได้ให้ความสำคัญและความสนใจในเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะครับโดย ทั่วประเทศนะครับในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการ จัดเวทีเสวนากองทุนพัฒนา บทบาทสตรีจังหวัดพะเยา โดยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาเนี่ยนะครับณที่ห้องภูกำยาวศาลากลางจังหวัดพะเยา นำโดยท่านเรืออากาศตรีสุวิชาแก้วมณีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมกับ ตัวแทนองค์กรสตรี กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับอำเภอทุกระดับนะครับก็เข้ามาร่วม การแสดงความคิดเห็นและก็ประเด็นยุทธศาสตร์กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี นะครับซึ่งกลุ่มเป้าหมายได้เชิญคณะกรรมการสมาชิกกลุ่มเป้าหมาย ได้เสนอ ข้อคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับยุทธศาสตร์กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเพื่อจะเป็นการเผยแพร่ยุทธศาสตร์กองทุนให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับได้รับรู้และก็มีโอกาสได้แสดงความคิดเห็นตัวครับน้องแจ๋วครับ
เจ้า เจ้าหลังจากที่เปิ้นได้อู้อู้จากันในระดับจังหวัดแล้วนะเจ้าวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเนี่ยตัวแทนนะเจ้าก็ได้นำประเด็นจากเวทีดังกล่าวเนี่ยไปร่วมเวทีรับฟังความคิดเห็นยุทธศาสตร์กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในระดับภาคนะเจ้าสี่ภาคตีจังหวัดเจียงใหม่โรงแรมเจียงใหม่ภูคำนะเจ้าเพื่อที่จะเผยแพร่ยุทธศาสตร์กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีและก็รับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับยุทธศาสตร์และก็ระเบียบที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะเจ้า ซึ่งเขาก็ได้มีคลิปเสียงนะเจ้าของอ่าเป็น
ของน้องนลินี
น้องนาลินีนะเจ้าเป็น
คงมั่นนะครับ
เจ้าเป็นเป็นเจ้าหน้าที่ เกี่ยวกับอ่าดำเนิน อ่าเป็นเฮาอย่าง
เจ้าหน้าที่กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของจังหวัดพะเยาเฮานะครับก็เฮาไปฟังเสียงน้องนลินีคงมั่นเกี่ยวกับกิจกรรม
เจ้าหน้าที่กองทุน เจ้า ได้ เจ้า
ยี่สิบเก้า สามสิบ เอ่อ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้าที่ผ่านมาครับเชิญครับ
เจ้า สำหรับโครงโครงการรับฟังความคิดเห็นยุทธศาสตร์กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนาะเจ้า สำหรับในส่วนของจังหวัดพะเยา เราได้จัดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ห้องภูกามยาวจั้นห้า ศาลากลางจังหวัดพะเยาเนาะเจ้า กลุ่มเป้าหมายที่เราได้เชิญเข้ามาก็คือคณะกรรมการตำบล หกสิบหก ตำบล พร้อมกับเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน เก้า อำเภอ โดยในการจัดเวทีเรามีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะรับฟังความคิดเห็นของกลุ่มเป้าหมายของจังหวัดเรา แล้วก็รวบรวมประเด็นส่งไปให้กรมการพัฒนาชุมชน เพื่อที่เปิ้นจะได้รวบรวมประเด็นและก็ ข้อแนะนำ ข้อแนะนำข้อเพิ่มเติมของเรา แล้วก็เอาไปรวมเป็นการทำยุทธศาสตร์ ของกองทุนใหญ่เนาะเจ้า โดยในการจัด เวทีวันที่ ยี่สิบเจ็ด เราก็จะรวบรวมแล้วก็นำเข้าไป ในการจัดเวทีใหญ่ของภาคเหนือในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่โรงแรมเชียงใหม่ภูคำจังหวัดเชียงใหม่เนาะเจ้า โดยในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม จะมี ตัวแทนจากทุกจังหวัดของภาคเหนือเข้าไปร่วมในการทำเวที ในวันที่ ยี่สิบเก้า จะมีการจัดนิทรรศการกองทุน นิทรรศการการขับเคลื่อนกิจกรรมกองทุน และ ได้รับเกียรติจาก รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวศันสนีย์ นาคพงศ์นะเจ้าเป็นประธานในการเปิดเวที ซึ่งเปิ้นก็ได้กล่าวให้โอวาทและก็มอบนโยบายกับการจัดทำเวทีในครั้งนี้เนาะเจ้า ในวันที่ยี่สิบเก้าเราจะมีการวิพากษ์ประเด็นยุทธศาสตร์กองทุนในรูปแบบเวทีเสวนา โดยจะมีวิทยากรโดยเป็นอาจารย์จากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ร่วมกับปราชญ์ชาวบ้าน ตัวแทนของจังหวัดเชียงใหม่หนึ่งคนวิพากษ์ประเด็นบนเวทีเนาะเจ้า และส่วนตอนบ่ายก็จะเป็นการแบ่งกลุ่มเป้าหมาย เพื่อที่จะรับฟังปัญหาข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะตามประเด็นยุทธศาสตร์ห้าประเด็น หนึ่งกฎหมาย หนึ่งระเบียบและประกาศ และจะมีการนำเสนอในนำเสนอผลปัญหาข้อคิดเห็นของแต่ละกลุ่มต่อรองผู้อำนวยการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแห่งชาติเนาะเจ้า สำหรับในวันที่ยี่สิบเก้านี้ก็จะมีการดำเนินงานเพียงเท่านี้ และก็จะนำข้อสรุปของเวทีวันที่ยี่สิบเก้าเข้าไปในการปรับปรุงระเบียบยุทธศาสตร์ของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีต่อไปเจ้า ขอบคุณเจ้า
ครับน้องนลินีคงมั่นนะฮะเป็นเจ้าหน้าที่กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี
เจ้า
หรือว่าน้องอิงนะฮะชื่อเล่นนะครับ
เจ้าน้องอิง
ก็เสียงหวานๆนะครับเนาะใครใครเห็นตัวจริงก็มาแอลพอตีสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาได้นะครับ ซึ่งน้องแจ๋วครับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีณวันนี้เนี่ยมีการอนุมัติไปเยอะพอสมควรนะครับ
เจ้า เจ้า
ของจังหวัดพะเยาเฮานี่ได้หนึ่งเอ้ยเจ็ดสิบล้านเนาะ
เจ้าได้เจ็ดสิบล้านเจ้า
อ่าได้เจ็ดสิบล้านขณะนี้เรายังเหลืองบประมาณที่จะต้อง
อีก
อนุมัติโครงการไปแหมประมาณสี่สิบล้านนะครับ
เยอะ เจ้า
ก็คอยติดตามความคืบหน้านะครับ การอนุมัติโครงการของจังหวัดพะเยาต่อไปนะครับ
เจ้า ทีนี้เรามาดูในเรื่องของอ่าแหมกิจกรรมหนึ่งนะเจ้าของพัฒนาชุมชนของเราก็คือในช่วงสัปดาห์ที่อ่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยต่างคณะทำงานนิเทศและก็ตัวติดตามการจัดเก็บข้อมูลจปทและกชชสองคจังหวัดพะเยาเฮานะเจ้าได้ลงตรวจสอบข้อมูลทั้งเก้าอำเภอนะเจ้าในระหว่างวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้าพฤษภาคมณ ที่ว่าการอำเภอของทุกอำเภอถึงเก้าอำเภอเนี่ยโดยผู้เข้าร่วมประกอบไปด้วยตัวแทนจากคณะกรรมการหมู่บ้านหรือว่ากมเนี่ยนะเจ้ารวมถึงตัวแทนผู้จัดเก็บและก็ผู้บันทึกข้อมูลจปทและกชชสองคนะเจ้าเพื่อที่จะสรุปผลข้อมูลตรวจสอบความถูกต้องแล้วก็รายงานถึงปัญหาและอุปสรรครวมถึงได้ให้คำแนะนำและก็แนวทางที่จะปรับปรุงในการบริหารการจัดเก็บปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะเจ้าต้องขอขอบคุณนะเจ้าตังพัฒนาการอำเภอและก็ทีมงานทุกท่านนะเจ้าในการอำนวยความสะดวกในครั้งนี้นะเจ้าหัวหน้าเจ้าข้อมูลจปทและก็ข้อมูลกชชสองคเนี่ยมันมีความสำคัญกับพี่น้องประชาชนจะได้รบกวนหัวหน้าช่วย แนะนำให้ตังผู้ฟังได้รับทราบตัวเจ้า
โอ้ครับนี่ก็แน่นอนนะฮะสำหรับเรื่องข้อมูลเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาหมู่บ้านเนาะพัฒนาหมู่บ้านพัฒนาชุมชนรวมทั้งอำเภอจังหวัดแม้กระทั่งระดับชาตินะครับก็จะต้องมีการ วางแผนการพัฒนานะฮะข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานหรือว่าจปทเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าเป็นข้อมูลที่จะแสดงถึงลักษณะของสังคมไทยที่พึงประสงค์ตามเกณฑ์มาตรฐานขั้นต่ำของเครื่องชี้วัดต่างๆว่า คนไทยเฮาเนี่ยอย่างน้อยควรจะมีคุณภาพชีวิตในเรื่องจะได้พ่องนะครับและควรจะมีระดับความเป็นอยู่บ่ต่ำกว่าระดับไหนในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะฮะซึ่งจะทำให้พี่น้องประชาชนสามารถทราบได้ตนเองว่าในขณะนี้คุณภาพชีวิตของตนเองนั้นแล้วก็ครอบครัวนั้นนะครับรวมทั้งหมู่บ้านชุมชนอยู่ในระดับใดมีปัญหาที่ต้องแก้ไขเรื่องใดพ่องนะครับรวมทั้งเป็นการส่งเสริมให้พี่น้องชาวบ้าน เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาตนเองครอบครัวและสังคมนะครับดังนั้นจปทเนี่ย โดยจะเก็บผ่านผู้นำชุมชนนะครับก็จะมีหัวหน้าคุ้มอาสาสมัครต่างๆในชุมชน โดยการสนับสนุนของคณะทำงานการบริหารการจัดเก็บข้อมูลระดับตำบล แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็จะทำให้ทราบว่าแต่ละแต่ละครัวเรือนนั้นแต่ละหมู่บ้านนั้นมีปัญหาเรื่องใดบ้างนะครับและเมื่อรู้ปัญหาแล้วก็สามารถเอาเอาปัญหานั้นมากำหนดเป็นแนวทางแก้ไข ส่วนใดที่แก้ไขเองได้ก็เป็นหน้าที่ของทางชุมชนจะต้องดำเนินการร่วมกับพี่น้องชาวบ้านนะครับส่วนใดที่จะต้องขอความร่วมมือ งบประมาณต่างๆจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือส่วนราชการที่เกี่ยวข้องมาดำเนินการ ข้อมูลจปทนี้ก็จะเอาไปจัดทำแผนชุมชนแล้วก็จะเสนอแผนให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ส่วนสำหรับข้อมูลกชสองกชชสองคนั้นคือข้อมูลระดับหมู่บ้าน นะครับเป็นข้อมูลที่แสดงถึงสภาพปัญหาทั่วไปสภาพปัญหาของหมู่บ้าน โครงสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจสุขภาพอนามัยความรู้การศึกษาความเข้มแข็งของชุมชนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สภาพแรงงานและก็ยาเสพติด ซึ่งเป็นข้อมูลที่หมู่บ้านจะมีการจัดเก็บทุกๆปีทุกสองปีนะฮะ เมื่อสำรวจแล้วก็จะแบ่งหมู่บ้านออกเป็นสามระดับนะครับแล้วก็มีการประมวลผลว่า หมู่บ้านเร่งรัดระดับหนึ่งก็คือหมู่บ้านที่ยังล้าหลังอยู่นะฮะที่ตกเกณฑ์อยู่หลายเรื่องอยู่นะครับหมู่บ้านเร่งรัดระดับสองก็เป็นหมู่บ้านระดับปานกลางแล้วก็หมู่บ้านเร่งรัดระดับสามก็คือหมู่บ้านที่ก้าวหน้ามีความพร้อมนะครับมีความเจริญหลายเกือบทุกด้านนะครับเพราะฉะนั้นประโยชน์ของข้อมูลก็จะมีการนำใจประโยชน์ในการวางแผนกำหนดนโยบายทุกระดับตั้งแต่ระดับครอบครัวชุมชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ระดับอำเภอจังหวัด หน่วยงานภาครัฐเอกชนกระทรวงทบวงกรมต่างๆ แม้กระทั่งรัฐบาลนะครับก็จะนำข้อมูลจปทที่เราได้ร่วมกันสำรวจนี่นะครับไปกำหนดเป็นนโยบายนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับจปทนี่ กรมการพัฒนาชุมชน ก็จะนำทูลเกล้าถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อใช้ประโยชน์ ในการดำเนินพระราชกรณียกิจและก็ยังเป็น ผู้ที่จะส่งเสริมเป็นต้นแบบในการใจประโยชน์ข้อมูลในการพัฒนาชุมชนตัว เพราะฉะนั้นเรื่องข้อมูลจปทกับกจสงเคราะห์จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ
เจ้า
นอกจากครับผลการสำรวจของจปทปีที่ผ่านมานี้นะครับทางจังหวัดพะเยาพอจะสรุปได้จะได้พ้องครับ
เจ้าสำหรับของปีห้าหกนี่นะเจ้า จากการสำรวจเนี่ยนะเจ้าต้องบอกก่อนนะเจ้าว่าการสำรวจเนี่ยเฮาสำรวจเฉพาะในเขตของชุมชนนะเจ้าครัวเรือนที่เปิ้นสำรวจเนี่ยตอนแรกเขาตั้งเป้านะเจ้าไว้ตี แปดหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ครัวเรือนผลปรากฏว่า เอ่อการจัดเก็บเนี่ยได้มาเกินนะเจ้าเฮาจัดเก็บได้ถึง แปดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ครัวเรือนซึ่งเกินเป้าหมายไปถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ครัวเรือน ซึ่ง อ่า การจัดเก็บข้อมูลครั้งนี้นะเจ้าก็ทำให้ว่าในเขตชนบทเนี่ยมีประชากรอยู่ทั้งหมดอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ครัวเรือนนะเอ้ยคนนะเจ้าสมานะเจ้า เสร็จแล้วอ่าหลังจากที่ประมวลผลข้อมูลแล้วนะเจ้าปรากฏว่า ผล ตัวชี้วัดของอ่าการจัดเก็บข้อมูลเนี่ยเจ้า ชี้แจงหน่อยเนาะว่า อ่า ตัวชี้วัดที่เปิ่นใจวัดในจปทนะเจ้ามีประกอบไปด้วยห้าหมวดสามสิบตัวชี้วัดซึ่งตัวชี้วัดตีบ่ผ่านเกณฑ์ร้อยละเยอะที่สุดก็จะเป็นตัวชี้วัดที่สิบเก้าในเรื่องของเด็กจบการศึกษาภาคบังคับเก้าปีเนี่ย บ่ได้เรียนต่อแล้วก็ยังมีงานทำนะเจ้าบ่ได้รับการศึกษาอ่าบ่ได้รับการฝึกอบรมนะเจ้าจำนวนสามสิบสี่คนจากการสำรวจเก้าสิบเจ็ดคนคิดเป็นร้อยละ สามสิบห้าจุดศูนย์ห้านะเจ้า
อืมอันนี้นี่ตกเกณฑ์นักกว่าหมู่เนาะ
เจ้า
คือคือเราอ่อนจบการศึกษาภาคบังคับคือคือมสามเนาะ
เจ้านั่นแหละเจ้า
บ่ได้เรียนต่อแล้วก็บ่มีงานทำแล้วก็บ่ได้รับการฝึกอาชีพ ของพะเยาจังหวัดพะเยาเรามีทั้งหมดอยู่
เจ้า เก้า
สามสิบ สามสิบเอ็ดคนที่บ่ผ่าน
สามสิบสี่คนเจ้า
<laughs> เออสามสิบสี่คนนะครับที่บ่ผ่านนะครับ
เจ้า
รองลงมาแล้วครับน้องแจ๋วครับ
อ่ารองลงมานะเจ้าเป็นคนที่อายุนักกว่าหกสิบปีเต็มขึ้นไปเนี่ยมีอาชีพและก็มีรายได้คนที่อ่าจังหวัดพะเยาเฮาคนที่มีอายุหกสิบปีเต็มขึ้นไปเนี่ยที่เปิ้นสำรวจมานะเจ้า สี่หมื่นเก้าสิบเก้า คนเนี่ยปรากฏว่าบ่ผ่านเกณฑ์อยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสาม คนนะเจ้าคิดเป็นร้อยละ สิบจุดสามหนึ่ง
คือผู้สูงอายุเป็นว่างงานกันมั้ยฮะข้อนี้นะครับ
นะเจ้า เจ้า
สี่พัน กว่าคนนะครับแล้วต่อไปแล้วครับตัวชี้วัดที่ตกเกณฑ์นัก
เจ้าตัวชี้วัดที่ตกเกณฑ์แหมตัวอ่า จะเป็นคนในครัวเรือนนะเจ้าที่เป็น สูบบุหรี่เนาะ
ครับ
ทั้งหมดที่เขาอู้ไปตะกี้ก็คือ สองแสนแปดหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คนเนี่ยปรากฏว่าเป็นคนที่สูบบุหรี่นะเจ้า หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยหกสิบแปด คนคิดเป็นร้อยละ เจ็ดจุดศูนย์หนึ่งนะเจ้า
อ๋อสูบบุหรี่นักน้อยแล้วครับเนาะข้อต่อไปแล้วครับ
อ่าเป็นตัวชี้วัดที่สิบห้านะเจ้าเกี่ยวกับคนในครัวเรือนเนี่ย ดื่มสุรา ยกเว้นกรณีตี้ดื่มเป็นครั้งคราว เป็นเทศกาล เป็นประเพณีอย่างเอี้ยนะเจ้า
ครับผม
มีคนบ่ผ่านเกณฑ์อยู่ตี หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบหก คนนะเจ้า คิดเป็นร้อยละ หกจุดสามหนึ่ง ก็ถือว่าเยอะนะเจ้า
เยอะนะครับก็สำหรับผู้ดื่มสุรา <laughs> ก็ยังตกเกณฑ์อยู่หลายนะฮะ หมื่นเจ็ดพัน นะครับเนาะ แล้วก็ต่อไป
อ่า
ข้อที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ
เจ้าข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะเจ้าเป็นคนอายุ สิบห้าถึงหกสิบ ปีเต็ม มีอาชีพและก็มีรายได้นะเจ้า
ครับ
จากการสำรวจ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหนึ่ง คนเนี่ย ปรากฏว่าบ่ผ่านเกณฑ์อยู่ที่ ห้าพันสองร้อยหกสิบ คนนะเจ้า คิดเป็นสามจุดศูนย์สอง
อืม
นะเจ้า
แล้วก็แหมเรื่องหนึ่งเรื่องรายได้เฉลี่ยต่ำกว่า
เจ้า
สามหมื่น บาทต่อคนต่อปีนี่ก็ตกเกณฑ์
เจ้า ตอนตกเกณฑ์ เอ่อ สองพันหกร้อยสิบเอ็ด ครัวเรือนนะเจ้า
อืมนะฮะ
คิดเป็น สองจุดเก้าเก้า นะเจ้า
ครับ สองจุดเก้าเก้า นะครับนอกจากเขาเขามีเวลานิดเดียวนะครับเนาะ
เจ้า
อยากจะพาท่านผู้ฟังนะครับไปฟังเสียงของตีเฮาไปได้สัมผัสแล้วก็ไปพบปะได้รับข้อคิดเห็นดีๆนะครับจากสามท่านด้วยกันนะครับก็จะประกอบไปด้วยท่านทวีสินยางศรีประหลวงบ้านหมู่หกตำบลบ้านปินอำเภอดอกคำใต้แล้วก็นายบุญเกิดอุ่นสังนะครับผู้นำมชตำบลคือเวียงดอกคำใต้แล้วก็น้อง จิรัชยานันตะนะครับผู้บันทึกทั้งสามท่านก็จะมาแสดงความคิดเห็นน้อยนะครับก่อนตอนท้ายรายการนี้นะครับเชิญรับฟังครับ
จีรเชีย
ครับสวัสดีครับผมนายทวีสินยางศรี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกตำบลน้ำปิน อำเภอดงไตจังหวัดพะเยาครับ การเสนอแนะ จปทที่ผ่านมานะครับ การ ที่เขาไปจ้าง คนหรือ เจอการทำงานนะครับ บางครั้งก็งบประมาณมา ละออนหรืออชนะครับถึงให้เปิดไปเนี้ย มันมาได้ตามเป้านะครับบางครั้งเปิ่นปะไข่เนี่ยกันนะครับจ้าง เล่มละห้าบาท เขาปะไข่เนี่ยกันนะครับ แต่นี่ แต่ละหมู่บ้านก็บางครั้งก็เอาฮือตั้งหน่วยงานไหนมาช่วย เปิ่นไข่มีเวลานะครับ นั่นผมก็เสนอแนะใน ในหมู่บ้านผมนะครับเขาได้เอาเงินของ กองกลางหมู่บ้านหรือเงินของเจ็ดของเงินล้านมานะครับแบ่งเปอร์เซ็นต์มา เพื่อมาให้ข้อมูล มันชัดเจนนะครับจ้างรอนที่เปิ้นมีความรู้นะครับมอนที่เห็น มหาลัยนะครับที่เขาว่างในช่วงปิดเทอม มาอบรมเขานะครับ ก็จ้างเป็น หลังคาละ เล่มละ สิบห้าบาทนะครับ ก็ ผลงานที่ออกมาก็ชัดเจนนะครับตั้งเปิ่นคีย์ข้อมูลก็เข้าใจนะครับเอางบประมาณ ของเงินล้านนะครับขอเจ็ดเปอร์เซ็นต์มา สี่พันบาทนะครับเอาไปจ้างรอนก็เอาเงิน กลางนั้นนะครับไปให้ ออนจัดเก็บข้อมูล มาจะได้ชัดเจนจะเลี้ยวด้วยนะครับ บางครั้งที่ที่ผ่านมานะครับมันมีปัญหา เจ้าบ้านที่ ผู้นำอชก็ดีนะครับที่ไปฮื้อปัญญา มันมัดไข่ตรงเป้านะครับมันมันจ้ามันยังตังหมู่บ้านเราบางบางหมู่ก็เลี้ยวบางหมู่ก็จ้า แต่ผม ตัดปัญหาในหมู่บ้านไข่ฮื้อมันเร็วนะครับเปิ่นฮื้อนำข้อมูลที่ชัดเจนไป ส่งทางการเปิ่นนะครับเขาได้เอาเงินงบประมาณของใน หมู่บ้านนะครับที่เจียดมาเอาจ้างเอาเงินฮื้อก่อนเลยนะครับเงินที่เปิ่นจ้างมาที่หลังนั่นก็ขอมา ถมพอมา จ่าย มา เอาไว้ครับในกองทุนเอาไปครับเอาเงินนั่นออกไปก่อนนะครับ นั่นก็ขอเสนอแนะทั้ง ผมที่ในหมู่บ้านผมเนี่ยไปนี่ก็มันก็ สำเร็จดีนะครับพอข้อมูลนี่จะได้ความเป็นจริง จะว่าเต็มร้อยก็บอกว่าเต็มครับเก้าสิบเก้าจุดเก้าครับ บางบางครั้งมันก็ละอ่อนก็บางคนก็เขาต้องอบรมเขาให้เข้าใจนะครับ ก็ผมก็ที่เสนอแนะก็มีอีกครับ
จือจิรัชยานันตาเจ้าเป็นเจ้าหน้าที่เก็บข้อมูล เอ่อคีย์ข้อมูลให้อบตแม่อิงเจ้า ในโปรแกรมของปีปีห้าห้าเนาะเจ้าที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาที่เฮาปะก็คือพอเข้าไปแก้ไขข้อมูลแล้วเนี่ยมันบ่สามารถที่จะดูกลับได้มันคือเฮาแก้ไขข้อมูลตรงนี้ได้ยากขึ้นเพราะว่าเฮาเข้าไปค้นคว้าแล้วพิมพ์ชื่อแล้วเนี่ยมันจะบ่ขึ้นฮื้อเนาะเจ้าเนาะ อันที่มีปัญหาหนักที่สุดถัดมาก็คือ ในส่วนของข้อมูลที่เปิ้น คนคนเก็บข้อมูลเปิ้นส่งเข้ามาเจ้า มันจะมีปัญหาว่า ถ้าเรามองแล้วมันเหมือนกับว่าเป็นข้อมูลที่ เหมือนกับมันซ้ำซ้อนของปีที่ผ่านมา แฮมอันก็คือเป็นเอ่อถ้าเป็นชื่อของ คนที่มีชื่อซ้ำกันในบ้านหลังเดียวกันทั้งชื่อทั้งนามสกุล จะทำคือข้อมูลตรงนี้โปรแกรมมันจะมาฮับเลยอ่ะเจ้า ก็อยากจะให้แก้ไขตรงนี้แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยข้อมูลจากโปรแกรมตรงนี้เนี่ยควรจะ เอาเอาข้อดีของแต่ละปีอ่ะเจ้า มารวมพัฒนาของปีต่อไปตัวอ่ะเจ้า
ครับสวัสดีครับผมบุญเกิดโอนสั่งนะครับเป็นผู้นำอชตำบลคือเวียงนะครับ อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะครับ เอ่อไอการเสนอแนะของผมในวันนี้ก็คือว่าผมอยากจะเสนอแนะในการจัดเก็บจปทแต่ละปีหรือว่าในปีต่อไปนะครับก็ขอให้เป็นอชนะครับอชแต่ละหมู่บ้านมันจะมีอยู่นะครับเนาะหมู่บ้านในก็มีสี่คนนะครับชายสองหญิงสองนะครับแล้วก็ได้เลือกตัวแทนตำบลขึ้นมาก็คือผู้นำอช นะครับตำบลละสองคนชายหนึ่งหญิงหนึ่งนะครับ นะครับในการเสนอแนะในที่ที่ผมเสนอแนะนี่ก็คือว่าต้องการงบประมาณสนับสนุนจาก อบอบตนะครับหรือว่าอปทในแต่ละตำบลนะครับสนับสนุน ปีที่ผ่านมาหรือว่าการทำงานที่ผ่านมานะครับมัน มีการบ่นขึ้นมาว่าเออการจัดเก็บจปฐนี่มัน การตอบแทนมันน้อยนะครับ มันใช้เวลานะครับแต่ ทางที่ดีแล้วผมอยากจะให้อชมีส่วนร่วมนะครับในแต่ละหมู่มันจะได้จัดเก็บข้อมูลไอ้ชัดเจนนะครับแล้วก็ข้อมูลนี้มันจะเป็นจริงนะครับ
ครับอืม เสียงของปีบุญเกิดอุ่นสังประจบสกรรมผู้นำอชตำบลคือเวียง
เจ้า
เปิ่นก็ได้แสดงความคิดเห็นอย่างดีเลยนะฮะในเกี่ยวกับการปรับปรุงเกี่ยวกับการจัดเก็บข้อมูลจปทนะครับ
เจ้า
น้องแจ๋วครับวันนี้เวลาเขาหมดเห็นละ
เจ้า
ข่าวเปิดกำลังตัวก้นมาติดๆนี่แล้วนะครับเนาะทั้งผมแล้วก็น้องแจ๋วนะครับขอนำรายการฟังสบายสไตล์พระนามชนนะครับจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า